เจอกันอีกแล้ว
ได้ข่าวว่าวันที่เราอัดวันเนี้ย
อืม
เป็นวันเกิดน้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
Happy Birthday
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เต็มสี่
เต็มสี่ขวบค่ะ
สี่ขวบน้องโนล่า
เป็นสี่ขวบที่แสบซ่ามากค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
คุณคุณแม่ต้องรับมือกับอื้อหือสิ่งมหัศจรรย์หลายอย่างเลยล่ะค่ะ จริงไหมคะแพท
จริงค่ะ แล้วเดี๋ยวพอสักหกขวบจะยิ่งมหัศจรรย์เข้าไปใหญ่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เหมือนเราเจอแบบสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทุกๆวันนะคะ
ทุกๆวัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยสวยเหลือเกิน
เด็กๆเนี่ยก็บอกว่าเออมันจะมีช่วงหนึ่งตอนสองขวบที่เขาเรียกว่า terrible two
โอ้ นี่ terrible ทุก age เลยค่ะ
เออเอาเลย terrible
วันก็ เอ๊ะ เขาบอกว่าสองโอ้ไม่นี่หนึ่งก็รู้สึก terrible สองก็ terrible สามก็ terrible สี่โอ้โห terrible เหมือนกันนะเนี่ย ทุก age เลยค่ะ เจนรู้สึกว่าเจนเจอกับอะไรที่มันแบบ โอ้โห นี่นี่มันแบบเป็นอะไรใหม่ทุกวัน
อย่างเช่นได้ไหมคะพี่เจน
มี บางวันก็เดินแบบเดินเข้ามาจากบ้าน
อืม
อยู่เฉยๆเปิดประตูปั๊บ
นี่นี่นะ
นี่
บางวันก็เดินมาเป็นผู้ชาย มามีหนูเท่ป่ะ
ว้า
เอาเลย
คือเขาเปลี่ยนอารมณ์ทุกวันนะคะ และเปลี่ยนทุกชั่วโมงด้วยนะ เราต้องรับให้ทันแพท โชคดีที่เป็นนักแสดง
อืม
เวลาลูกเล่นละครด้วยเราก็เล่นต่อเลยเอ่อ
นี
โอ้โห
เขาชอบพูดอะไรออกมาให้เราเซอร์ไพรส์ด้วยนะแพทเป็นป่ะ
โอ้โหบ่อยมาก
เออเออเป็นคำหยาบนะฮะหรือว่า
แล้วเราก็อึ้ง เป็นคำหยาบค่ะ แต่เขาไม่รู้ว่ามันคือความหมายอะไร
อ๋อ แปลว่าอะไร
เจนก็แบบ แล้วเจนก็หันหลังแบบอะไรอะยังไงดีอะอะไรนะลูก
อ่า
อืม
แล้วเขาก็พูดพูดเจนก็แบบแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหม่ามีไปเปิด Google ก่อน
อ่า
ว่าใน Google เนี่ยเขาบอกหม่ามีว่ามันแปลว่าอะไร แล้วเดี๋ยวหม่ามีจะมาแปลให้หนูฟัง
อื
โอ้ยผ่านไปหนึ่งฉาก
ม
อ๋อ
เชื่อไหมแพทเจนแบบจะมีอะไรให้แบบตื่นเต้นอย่างเงี้ยทุกวัน
<laughs> และแล้วเจนี่กลับมาอธิบายให้ลูกฟังไหมว่าเอ่อคุณแม่เปิด Google แล้วแล้ว
ไม่ค่ะ ต้องปล่อยผ่านไปเลย
เอาจริงเหรอ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เจนบอกว่า no อันนี้ไม่น่ารัก อันนี้ห้าม อันนี้เขาจะจำเลยคำนี้ แล้วเขาจะพูดในต่อต่อไป เหมือนเขาจะจำว่าอ๋อคำนี้ที่หม่ามีไม่ให้ คำนี้ที่แม่ห้าม หรือสิ่งนี้ที่แม่ไม่ให้ทำ แล้วเขาจะทำแบบย้ำๆด้วยนะ เพราะเขารู้ว่าอันเนี้ยเหมือนสิ่งที่แก้แค้นให้หม่ามีได้สะใจ
โอ้โห
ใช่ แล้วเขาก็จะย้ำทำอยู่งั้น
เพราะหมอมีบอกไม่ให้ทำ
ใช่เขาจะย้ำทำอยู่งั้น เด็กเป็น เพราะเจนเคยลองแล้ว
อ่า
แล้วเขาก็จะแบบ อันนี้หม่ามีไม่ให้ แต่ก็ทำอยู่งั้นอะ
อืม
บอกอันเนี้ยสกปรกนะลูก คราวนี้ไม่ใช้มือเดียวลงไปนอนเลย
เอ้ย
น้ำตาไหลเลย <laughs> คือแบบ อ๋อ มันเป็น คือมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เจนก็เลยเรียนรู้
เออ
เรียนรู้กับสิ่งที่แบบเจอไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
แต่แกก็น่ารักมากนะ
แล้ว พี่เจนไม่เคยดุเลยเหรอคะ
ไม่เคย
อืม
แพทดุเหรอ
แพทดุมากค่ะ
จริงเหรอ
พี่เจนหนูเลี้ยงลูกชาย
<laughs> คน
ลูกชายคือ the best ในทุกๆทางแต่ไม่เคยก็ดีแล้วค่ะพี่เจนเพราะอย่างของแพทอะคือเขาพีคจริงๆ
อืม ไม่แต่โนล่าก็พีคนะ เจนบางทีเจนโทรปรึกษาเพื่อนเลยว่าทำยังไงกับลูกเขาบอกตีเจนบอกฮะ เจนไม่เคยมือถึงลูกเลย